มาล้างหน้าให้สะอาดแบบขั้นสุดกันค่ะ ด้วยวิปโฟมไข่ขาว Wealthy ค่ะทำไมถึงบอกว่าโฟมตัวนี้ล้างแบบสะอาดแบบขั้นสุด เพราะว่าตัวนี้มันมีไข่ขาวผสมอยู่ในไข่ขาวนะคะ จะช่วยดูดีท็อกผิวหน้าเราก็คือช่วยดูดสารเคมีที่เราแต่งหน้าหรือครีมกันแดดหรือครีมต่างๆที่เราใช้นะคะ ให้ออกจากผิวหน้าเราอย่างสะอาดแบบขั้นสุดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีวิตามินอ e, ีช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้นุ่มชุ่มชื้น แล้วก็มีคาโมไมล์มีหลายตัวเลยค่ะ มีมะเขือเทศด้วย ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะล้างให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้นะ ล้างแล้วนะ มันจะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วย ครูโอเนี่ยเป็นคนผิวหน้ากับลำคอเนี่ยเขาเรียกว่าสะอาดเขาเรียกว่าอะไรนะผิวหน้ากับลำคอเนี่ยขาวไม่เท่ากัน แต่ครูโอใช้อันเนี้ยใช้ทั่วคอทั่วหน้าเลยนะ แล้วมันจะทำให้ผิวมันปรับสีผิวให้สม่ำเสมอด้วยค่ะ work มากๆ แล้วครูโอนะปกติเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าอยู่บ้าน ก็จะใช้อันนี้เลย ไม่ต้องใช้รีมูเวอร์หรือว่าเช็ดเครื่องสำอางตัวเนี้ยขวดเดียวจบเลยค่ะ เวลาล้างก็เราก็จะนวดนวดถูๆประมาณ1 นาทีนะคะ แล้วสิ่งที่ได้อีกอย่างคือตัวนี้นะ มันทำให้สิวเสี้ยนเนี่ยหลุดออกแล้วครูโอเป็นสิวหัวขาว2 เม็ดหายไปแล้วค่ะ ครั้งแรกที่ได้จากโฟมล้างหน้าตัวนี้ก็คือล้างแล้วจะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นทันทีเลยค่ะล้างหน้าก็ไม่แห้งตึงนะคะโอเคล้างออกได้นี่เห็นไหมคะหลังล้างหน้าก็ไม่แห้งตึงด้วย รู้สึกนุ่มทันทีที่ล้างเลยค่ะวิปโฟมล้างหน้าไข่ขาวนะคะ 150 ml 690 บาทค่ะ ถูกมากๆเลย 1 ขวดใช้ได้ถึง 3 เดือนเลยนะคะ ใช้ได้กันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เพราะว่าเหมาะกับทุกสภาพผิว แล้วก็ตัวนี้อ่อนโยน ไม่แพ้ แม้ผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วยลดการเกิดสิวด้วยค่ะ